สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับสู่เกม Honkai Impact 3 นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวของ Bronya Herrscher of Truth กันนะครับผม ก็ หายไปนานนะครับ เราเปิดล่าสุดแล้วก็เปิดตัวของหลี่ซูฉางไป ก่อนหน้า patch ไอจังนะครับ จริงๆไอจังนี่ก็น่าเปิดมากเลยนะ เพราะสติ๊กมาแต่ละอันนี่คือ ปั่นปั่นมากเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกาชาตัวของ Herrscher แห่งความจริงกันครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นว่าเราจะ ได้หรือไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าผมมีแค่ 60 ครั้งนะครับ เท่าที่ผมคำนวณดู แล้วถ้าได้ก่อนผมจะเปิดอาวุธต่อ เอ้ย ไม่ต่อนะครับ อาวุธนี่จะเปิดแค่ 10 ครั้งพอนะครับ เอาให้มันแค่แบบ ให้บัตรเสบียงหมดแค่นั้นนะครับ มา เรามาเริ่มกันเลยไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาบ่นกันทีหลัง หรือยังไงดี เอาก็เริ่มไปเลยดิ มาหน้านี้แล้ว โอ้โห เปิดมานี่ก็ สีม่วงเลยนะ ตอนแรกผมเห็นเป็นรูปวาคิเลียผมก็ตกใจไง แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วนะครับ แล้วผมแบบไม่ได้เห็นสีทองมานานมาก อย่างตอนซูฉางนี้ถ้าจำไม่ผิดผมก็แลกเอานะครับ แต่อันนี้ต้องมาเปิดนะครับ ถ้าไม่ได้ Bronya ในคลิปนี้นะ แพทหน้าผมน่าจะไปเอาเคียน่านะ เพราะว่า ตัวของเคียน่าน่าจะแรงพอสมควรเลยนะครับ มาต่อ 20 ครั้งแล้ว สีทอง สีทอง ฮิเมโกะ2เลยว่ะ โอ้โห มา กี่ครั้งแล้ว 30 โอเครับของกันแล้ว รับของกัน ต่อนะครับ ต่อ 30 ละ ครึ่งทางแล้วนะ ครึ่งทางแล้ว สีทอง สีทอง วาคิเลียทองอ่ะ ใคร ฮิเมโกะอีกแล้วเหรอ โอ้โห ฮิเมโกะผมน่าจะขึ้น อันนี้ได้แล้วมั้ง มา เหลืออีก 30 ครั้งนะครับผม จะได้ไม่ได้ก็ ไม่รู้อ่ะนะครับ ปกตินี่ มีมากกว่า 70 นี่ไม่เคยออกนะครับ ต้องสักผมอ่ะ การันตีตัว S ของผมอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะไปออกตอนช่วง ต่ำกว่า 40 นะครับ จะไปออกตอนช่วงนั้นนะครับ เลเว่น โห วาคิเลีย 3 เลยเหรอ ใคร เทลิเต็มแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยต่ำกว่า 40 นะครับจะมีโอกาสออกเยอะสุดนะครับที่เหลือก็ ไม่รู้อ่ะนะครับมากกว่า 70 ไม่เคยมีนะครับ เหลืออีก2ครั้งนะครับ ผมอ่ะอยากเหลือเพชรไปเปิดอาวุธมากเลยเว้ยผมอยากได้อาวุธกลับไปสักชิ้นเนี่ยวาคิเลียทองไหม เลเว่นอีกแล้วอ่ะ ไม่มี เฮ้ยถ้าไม่มีนี่จบเลยนะ ถ้าไม่ได้นี่ผมก็ไม่เปิดอาวุธต่อนะผมบอกตามตรงเลยนะ ผมอ่ะในใจผมลึกๆนะผมอ่ะหวังว่าจะได้Herrscher of Truth อ่ะ ใน60นะครับแต่เหมือนผมจะฝันเฟื่องไปหน่อยนะครับ เปิดต่อ สาธุได้เหอะ ไปค่อยๆไปนะไปอย่างลุ้นๆ โอ้ ผมว่าจบแล้วว่ะ จบละจบละ ทองไหมทองไหม ทองไหม ผมบอกแล้วต่ำกว่า40อ่ะจะได้ โอ้โห My goodness ไอ้เชี่ย โหไหนๆก็มาแล้วสติ๊กอาวุธหน่อยไหมถึงไม่ได้ตัวละครอ่ะแต่ถ้าได้อาวุธกลับไปนี่ก็ถือว่าโอเคนะ เอาไงดีเอาไงดี สักหน่อยนะครับนานๆมาทีนะครับ ติดคำว่านานๆมาทีอีกละในตู้มันมีอาวุธใครบ้างอ่ะ มี โอ้อาวุธ ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่อ่ะถ้าแบบ เพราะว่าปืนของ Heckscher Bunny ผมมีแล้วอ่ะ แล้วก็มี Key of Bilition อีกนะครับผมก็มีแล้ว ถ้าจะหลุดสติ๊กมาเถอะ มานะครับ โอ้ อดเลยอ่ะงั้นการันตีผมก็เหลือ40อ่ะดิ เก็บไว้ให้ Herrscher of Flame ดีไหมเนี่ย มาอาวุธ ไม่ได้ตัวก็ขออาวุธก่อนละกัน โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับได้อาวุธมาเป็นประกันไว้ก็ดีนะครับ ไป โอ้ อดเลยอ่ะผมอุตส่าห์มาทั้งทีแบบ ผมอ่ะตั้งใจว่าแบบเอ้ย ใน60โลอย่างเงี้ยเราก็น่าจะได้นะ ที่ไหนได้ไม่ออกอ่ะนะครับผมแอบเศร้านะเอาตรงๆก็แอบเศร้านะเพราะว่าแบบ หวังว่าจะออกแต่ไม่ออก อันนี้ผมเปิดให้เพชรหมดไปเลยนะครับ เพราะว่า ลุ้นไงเผื่อมันจะออกนะ ถ้ามันออกในคลิปก็จะดีใจไปนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ ซึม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 หน่อยนะครับ โอ้โห จบเลย หายใจยาวๆเลยทีนี้ โอ้จบแล้ว ผมว่าต่ำกว่า 30 แน่นอนว่ะ ดูแล้วนะครับ ก็ ไหนไหนดูซิ ไอตัวของฮิเมโกะน่าจะอัพได้แล้วอ่ะ ตัวของเลเว่นโอ้เลเว่นผมตันไปแล้วเหรอเนี่ย
バルキリー姫子参上。
ตัว โอ้
さらなる力を手に入れたわ。さらなる力を手に入れたわ。
โหฮิเมโกะเหลืออีกขั้นนึงอ่ะจะขึ้นTriple S แล้วนะครับ ก็ระหว่างที่ผมหายไปผมก็มีไปฟาร์มตัวนั้นตัวนี้อะไรมาบ้างนะครับ ส่วนพวกตัวหลังๆนี่ผมจะไม่ค่อยได้ยุ่งเท่าไหร่นะ เพราะว่า ไม่มีอาวุธ ไม่มี stigma ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ
何でも言っていいよ。
ส่วนของเฟลิสนี่ก็
入るから。
อาวุธคราฟนะครับ ส่วนของอีเดนก็
時が残り続け、
ไม่ได้ยุ่งเหมือนกันนะครับกิซิโอก็เช่นกันนะครับ
星々が
ไม่ได้แตะเลย
準備万端。
แล้วก็ล่าสุดนะไปสุ่มตู้หอพักมานะครับ ใช้ตั๋วหอพักได้มูนบีมมานะครับ แล้วก็เฮกเชอร์บันนี่นะครับเฮกเชอร์บันนี่ก็ของครบแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้อัปเดต ID หน่อยนะครับ อัปเดตหน่อยนะครับ แล้วก็ มีเซเลดำนะครับ ได้มาจาก
私がゼーレよ。
ตอนเอาชุดของอโพเนียนะครับ
ゼーレが認めたゼーレ。
มีเซเลดำแล้วก็มี
ゼーレも
เซเลขาวดำอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าผมได้จากไหน
みんなと一緒に戦いたいです。
แต่เอาเป็นว่ามีแต่อาวุธนะ ไม่มี stigma ใช้ เซเลดำก็
館長はゼーレと遊びたいのかしら。
มีแต่ stigma นะครับ ไม่มีอาวุธนะครับ ส่วนดูเรนดัล
崩壊をこの世界から追い出します。
ครบนะครับ เพราะว่า อวยอวยนะครับ แต่ว่าอาวุธยังไม่ทำ6ดาวนะครับ เพราะว่า ทรัพยากรมีไม่พอนะครับ ส่วนอโพเนียก็เหมือนเดิมนะครับ
みんなは私に怯えている。
ขาดอาวุธกับขาด stigma ล่าง
大丈夫？
แล้วก็ซูฉางครบ ตามคลิปตอนเปิดกาชาไปเลย เฮ้ย จริงก็แอบเศร้านะ ที่แบบเราไม่ได้ตัวละครอะ ผมคิดอยู่ว่าผมควรเปิด ตัวของHerrscher of Truth ไหมนะ เพราะว่า ตัวน้ำแข็งผมก็มีเยอะแล้วนะ ตัวน้ำแข็งนี่ผมเรียกว่าแบบแทบครบครันแล้วอะนะครับ มีทั้ง HOR หลีซูฉาง
偶然の出会いも何か。
ซินเวอร์วิงลิต้า AKA
私ですか。お待ちを。ご指示をお待ちしております。
แล้วก็มี
ブロニーの計画は絶対に失敗しません。
เฮกเชอร์บันนี่ ของครบซับได้มี6S มี
出撃を所望する。
ยาเอะ น้ำแข็งนะครับ มันก็รู้สึกว่าใจหนึ่งมันก็
みんなとの思い出は
ถ้าเน้นความแรงอ่ะมันก็จำเป็นต้องมีนะแต่ถ้าแบบเน้นแบบเน้น
ブローニャの一番大切な宝物です。
meta เน้นความแรงเน้นอะไรเป็นว่าอย่างเงี้ยมันก็สมควรมีเหมือนกันนะ แต่ถ้าแบบไม่ได้ติดอ่ะ ไม่ได้ติดก็รู้สึกว่าแบบ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นมันจะเป็นเรื่องของความอวยนะความอวยที่ว่าอยากมีหรือไม่มีนะครับ อย่างเอลิเซียเนี่ย
流歌の少女、真我の英傑、
อย่างเอลิเซียผมก็ไม่มีนะครับ
人間の律者。
แล้วก็ ไม่เคยเล่นด้วยนะครับ
それが私。
เพราะตอนช่วงเนื้อเรื่องของ13 วีรชนผมยังเล่นไม่จบเลยนะครับ
重装作業。出撃モジュール更新。
แต่ใจนึงก็อยากได้นะ Bronya มันเท่ดีอะนะครับรู้ผมโดยส่วนตัวนะมันรู้สึกว่าเท่กว่าเมกับเคียน่านะครับ แพทหน้านะครับถ้าผมสนใจก็น่าจะเป็นตัวของเมนะครับ แต่ถ้าเน้นแรงก็คงต้องเป็นตัวของ เคียน่ามั้งนะครับ ไปดูของที่เราได้มากันนะครับก็จะมี อาวุธ5ดาวของ เฮกเชอร์แห่งความจริงนะครับผมอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ นะครับ แล้วก็มี บัตรแดนซ์อีกเล่มหนึ่งนะครับส่วน stigma ก็เป็น อ๋อผมลืมไปว่าผมไม่ได้ stigma ผมได้กล่องเลือกมา นี่นะครับ กล่องเลือก stigma นะครับอันนี้ผมยังไม่รู้จะเลือกใครนะครับเนื่องจากผมไม่มีตัวของวิวนะครับเพราะตอนนั้นวิวมา แล้วผมข้ามผมจะไปเก็บอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเลยไม่ได้เลือกส่วนอันนี้ผมมีครบหมดทุกอันแล้วก็เลยไม่เลือกนะครับส่วนตัวของ ฮาเดนนะครับฮาเดนนี้ผม ยังไม่รู้จะเลือกใครนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีอาวุธประจำตัวกับ ยังไม่ได้มี stigma ที่แบบ อันอื่นมีอ่ะที่ตัวของฮาเดนมีนะครับส่วน อันนี้ของลิต้าไฟนะครับลิต้าไฟคือผมไม่มีอาวุธประจำตัวไม่มี stigma ชิ้นอื่นอยู่ด้วยนะผมก็เลยเก็บไว้ก่อน ยังไม่เลือกนะครับยังไม่เลือก ประมาณนี้นะครับแม่เหมือนพาทัวร์ ID เลยนะปกตินี่ เปิดปุ๊บแล้วก็จบคลิปเลยแล้วก็แบบมีอวดมี กรีดการ์ดนิดหน่อยนะครับเปิดได้ แต่รอบนี้มันก็จะเงาเงาหน่อยนะครับเรียบง่ายเรียบง่ายสบายสบายไป จริงๆจิตใจนี่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเปิดไม่ได้ไงถ้าผมเปิดได้นี่ happy ไปเลยนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงผมด้วยนะครับ ที่เสียงผมอาจจะแหบๆหรือแปลกๆบ้างไปหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เปิดไม่ได้ HOT นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ H ไม่ใช่ HOT เดี๋ยวถ้า HOT มันจะไปซ้ำกับ Herrscher of Thunder อีกนะครับ คลิปนี้ก็เปิดไม่ได้ Herrscher of Truth นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน patch หน้านะ patch หน้าที่ผมขอดูก่อน ผมขอดูก่อนว่าผมจะเปิดหาใคร หรืออาจจะไม่เปิดก็ได้นะครับ หรืออาจจะไปรอเก็บข้ามเคียน่ากับเมย์ไปก็ได้นะครับ รอดูแล้วกันนะครับผม อาจจะไปแก้มือกับ Herrscher of Flame ก็ได้นะใครจะไปรู้นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเปิดได้ไม่ได้กันยังไง หรือใครออกก่อน 50 การันตีก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ อวดได้อวดได้นะครับ อนุญาตให้อวด <laughs> เพราะผมไม่ได้ไงนะครับ ผมก็อยากจะดูพวกคุณได้กันนะครับ ขิงกันให้เต็มที่นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ที่คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในตู้กาชา patch ที่น่าสนใจกันนะครับ บ๊ายบายครับผม ฮู้ เศร้าจัง
重装ウサギ、火力援護起動。これが過去と未来のシンフォニーです。解析完了。セキュリティプロトコル閉鎖。星が砕け散る様を見たことはありますか？